แต่เดียว
สวัสดีครับ มาถึงบ้านลุงพลแล้วนะครับ
อยู่ไปบ้าน
บ้านลุงพลแล้ว
หรือไปไทย
ลอตเตอรี่ยังเหลืออยู่นะครับ
ให้ให้ให้น้องเขาถ่ายให้ก็ได้
เฮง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 
เอฟซีเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่แล้วครับ ฝากฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ไปที่วัดดานพระอินทร์กันค่ะ
ค่ะ
ช่องลุงมนสายเฮงเด้อ
อ๋อลุง
ลุงมนสายหิ้งอ่ะติดตามอยู่ค่ะ
ครับผม
ติดตามตลอดเจ้า
ลอตเตอรี่ ครับผมขอบคุณมากนะครับ
มากี่พันโลแล้วเนี่ยเชียงใหม่อ่ะเห็นไหม
โอ้ไกลอยู่นะ
แล้วเดี๋ยวจะไปนครพนม จะไปพญาเต่างอยก่อน
ไหว้พระธาตุ อ๋อ
อืม
แต่ตรงนี้หมานที่สุด
ลุงมนลุงมน
ครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อย เอาสองสามภาพเลยนะคะ
ครับผม
ถ้าคุยกับพี่ฟ้าเลยคุยยาวเลย
อ๋อ หมอปลามาแล้วอยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ คุยผ่านโทรศัพท์กันตอนเนี้ยอันนี้ที่
ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออยู่ลอตเตอรี่ยังเหลืออยู่นะครับ
เมื่อวานนี้ไปที่วัดดานพระอินทร์
ผมว่าจะไปอยู่ผมเห็นแผงลอตเตอรี่ที่นู่นเยอะผมก็เลยไม่ไป
แพงเป็นแบบ
เยอะๆ
ครับ
เยอะมากเลย
มีแต่คนมันเรียกให้ซื้อบอกซื้อแล้ว รางวัลที่หนึ่งซื้อที่นี่แล้ว
เอากับลุงมนแล้วใช่ไหม
จ้า
มามาเอาโชคนะครับตรงนี้นะเฮง
ให้ลุงพลเขาจับสิเมื่อวันก่อนให้ลุงพลเขาจับให้
ครับ หกเก้าใช่ไหม
หกเก้าสองหกเก้า
นี่เท่าไหร่นะลุงเนี่ยลุงเหลือใช่ไหมเนี่ย
ครับ